ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้านะครับ Nike Flyknit Racer นะฮะ นี่เลย ตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับ ตัวนี้เรานำเข้ามาจากอเมริกานะครับผม เป็นของอเมริกานะ เป็นของอเมริกา ซึ่งงานเขาก็จะดีกว่าที่อื่นนะครับ คือของแท้นะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะครับ ของแท้ไม่มีหลุด คิว ซี นะของอเมริกา นะครับ เเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ เป็นมาการองสีฟ้านะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอารองเท้าออกก่อนนะครับ อเมริกาจะไม่มีป้ายมาห้อยอะไรที่รองเท้านะครับ ก็จะมีแค่รองเท้าแล้วก็กล่องนะครับ นี่นะฮะสีมาการองสีนี้เป็นสีฟ้านะครับ ฟ้าฟ้าเหมือนฟ้าพาสเทลหน่อยครับนะฮะมันออกออกอมเขียวนิดนึงนะครับ ออกอมเขียวหน่อยนะฮะก็ตัวนี้ก็จะเหมือน Flyknit Racer Oreo หรือสีอื่นทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาก็ทำสีมาสำหรับสาวๆนะครับ เดี๋ยวเอากระดาษออกก่อนนะครับ นี่นะฮะนี่เลยนะครับ ตัวในพื้นรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะ สีเขียวอมฟ้ามันมันเขียวๆฟ้าๆเนี่ยแต่ผมมองว่าเป็นเขียวๆมากกว่านะครับ ด้านในพื้นนะฮะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่เย็บแบบนี้นะครับ ไอเย็บทีกว่านี้หรือเย็บทางกว่านี้ก็นะครับ <laughs> ก็ไม่น่าไม่น่าแล้วครับนะฮะของปลอมตอนนี้ปลอมปลอมแบบปลอมเกรด A เลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะฮะแต่ละเราขายแต่ของแท้นะครับ ดูตรงหูยางนะครับ นี่หูที่ใส่ยางก็จะเป็นหูแบบนี้นะครับ ตรงข้อเท้านี่นี่ฮะยืดได้นะครับ ยืดได้ ตรงหน้ารองเท้าเนี่ย Nike เขาเย็บดีนะครับ เย็บดีไปเย็บเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้ไม่ใช่แล้วนะฮะนี่เราให้ดูของแท้กันเลยนะครับ มากันลองโลโก้จะเป็นสีเขียวเลยนะครับ โลโก้สีเขียว พื้นนะครับ พื้นนี่ไซส์ยี่สิบเจ็ดนะฮะ ไซส์เก้า ยู เอส นะฮะ ใครใส่รองเท้าทั่วไปเนี่ย ใส่รุ่นนี้ควรเผื่อไซส์นะครับ เป็นสัก ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง ไซส์ไปเลยนะครับ ของแท้นะฮะ สังเกตดูได้เลยนะครับนะงานเขาเรียบร้อยนะครับ อเมริกาไม่ใช่สีเปื้อนนะครับ นี่นะฮะ สวยงามครับก็ อันนี้คู่นี้ก็สำหรับเ เป็น สุภาพสตรีเท้าใหญ่หรือ <laughs> เป็นสุภาพบุรุษที่ชอบสีแบบนี้นะครับก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับเรามีไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่เลยนะครับผม ก็ร้าน Sneaker Running Thailand นะครับก็ขอจบการรีวิว Nike Flyknit Racer นะครับสีมาการองนะฮะแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ อ๋อตัวนี้ของอเมริกานะครับขอบคุณครับ